ต่อไปเราจะไปห้องจำลองเมืองคาวบอยฟาร์มโชคชัยเหมือนเดิมนะคะ คาวบอยจริงๆนี่
ไปเลย
คาวบอยต้องมีกวางนะ คาวบอย คาวบอย
ยาวๆเลย
คาวบอย
ไปดูฟาร์มสัตว์
ฟาร์มสัตว์เลยคาวบอย
ฟาร์มอะไรนี่
ครับ
ฟาร์มวัว
ฟาร์มวัวฟาร์มโชคชัย พูดได้ไหม
เออเป็นคาวบอยนี่ไงม้าที่เจอในคาวบอย
มาไปดู
นี่
ฟอไปทำท่าเหมือนหมา
ฟาร์ม
ใครที่ดูคาวบอย
ดูสิ ฟอทำเหมือนหมาดูสิ
นี่ดูม้านะครับม้าทำ นี่นะคะ เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหม เป็นช้างเหรอ
โอ้โห
นี่ม้าตัวนี้
มา ดูกัน
คาวบอย หน้าม้าตัวนี้มันน่ารักมากเลย เฮ้ย
อืม
เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ
เขากำลังกวาดฟางกวาดหญ้า โอ้โห
เขาบอกไปเลย
คนดูแลฟาร์มสะอาดมาก
ใช่
พื้นสะอาดมาก
นี่ก็
มาแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นคลิปยาวเกินไป เดี๋ยวเราวนมาอีกรอบนึง
นี่ครับเขาเรียกว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตร
ใช่ทำมาจากแปลว่ากงล้อ
ได้แล้ว นี้เรียกง่ายก็คือ
ฟอคาวบอยเมืองเถื่อนถือปืนด้วย
ใช่ใช่คาวบอยเถื่อน เฮ้ยจริงด้วยจริงด้วย ใครที่เล่นเกม Roblox จะเห็นเนี่ย คาวบอยค่ะ ใครที่เล่นเกม Roblox เราก็จะรู้ว่าวิธีการเล่นก็คือต้องทำตัวให้เหมือนชาวบ้าน
อ้าวอันนี้เขาหายไปไหนอ่ะ ของในมือเขาหายไปไหนอ่ะ
เออว่ะ อะไร
ไม่เห็นอ่ะ สงสัยโจรขโมย
โดนขโมยใครจะขโมยวะ อ้าวนี่ นี่ไง นี่ไง ที่รู้
ฟอคนนี้ทำไมหน้าคล้ายๆกับ uncle อะไรนะ
อันเคิล
uncle ตู่
แค่บิว
ป๊าป๊าคนนี้หน้าเหมือน uncle ตู่เลย
อันก็อันเคิลฮุนเซน แต่ว่านี่
อ้าวที่จริงเขาต้องถืออะไรนี่มันหายไปไหนนี่
เขาทำเหมือนนี่เขาทำเหมือนอีกอันหนึ่งนะนี่อันนี้เขาทำเหมือน
กี่นาทีแล้ว
3 นาทีแล้ว
มาแล้วมา
เขาทำเหมือนอีเวนต์หนึ่งอะ
เดี๋ยวเรากลับวนมาอีกรอบนึงเป็นภาพนิ่งกับภาพแล้วคลิปเดียว
อีเวนต์ที่แบบ แล้วกลับมาคนนะ เหมือนนะในฟาร์มนี้ในห้องกระบองคาวบอยเขาจะทำเหมือน Roblox มากเพราะว่า อันนี้ก็เหมือนอีเวนต์เลย
เออว่ะ
แบบเดทเรียว แบบเดทเรียวใครเล่นด้วยกันนี้ มันมีอาชีพม้าด้วยม้าตัวผู้เนี่ย
จริงๆแล้วเราก็เดินทางนี้
ใช่เราเดินผิดทาง เราเดินผิดทางจริงเขาหันหน้ามาจากทางนี้
แล้วมันเกิดเขาเกิด
เกิดอะไรล่ะลูก รองเท้าของจริงอะ
รองเท้า
นี่คือใคร
โอเค
นี่อีกอันแล้ว
เจ้าของฟาร์มเหรอ
มาจับจับปะวันปะนะสุ
โอเคแล้วต่อไปเราจะไปดูอะไร
ไป เราจบแล้ว
เราจะไป